สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อน้อง
พ่อน้องพรีมสวัสดี
สวัสดีคร
พีม
ค่ะ
ับ สวัสดีครับทางช่องทุกช่องนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนนะครับ ที่ห่างหายกันไปดน
โอ้ยโดนด้วยบางสอง
ครับผม
เป็นเดือนพุ่นนี้เนาะเดือนหรือ2 เดือนพุ่นเนาะ
น้อยหลายกว่านั้น
2 เดือนพุ่นแหล้ว
เนาะ
<laughs> 2 เดือน
เอาเป็นจังใดมาจังใดครับมื้อนี้คือได้มาเป็นจังใด
เอาเมื่อคืนนี่เห็นปิ้งไปว่าซั่นแม่น้องพรีมคือเงียบแท้หนูก็พยายามโทรหาอยู่เด้
เงียบ
ครับ
โทรศัพท์มันห่าง
จังได้มาถามว่าโทรศัพท์พังนะคะ
แม่น
แม่นครับโทรศัพท์มีปัญหาเพราะว่า
อืม
ไปเจอ FC โดยบังเอิญเวลาพาน้องไปรับงาน
ค่ะ
พี่น้อง FC บัดว่าเอาคือติดต่อบ่ได้ เคยส่งเลขส่งแนวทางให้จังซี่ก็
อืม
คือบ่อยากให้บ่คือจังไดประมาณนั้นนะครับ ก็เลยว่าโทรศัพท์พัง
ค่ะ
ก็เลยถือโอกาสนี้แหละ บอกผ่านช่องเฮาอยากให้ทางช่องเป็นสื่อกลาง
ค่ะ
พอดีแหละมื้อนี้มา
ครับ พอดีเลยเนาะ
ครับ
บางคนก็บ่รู้คนก็ถามหลายอยู่ที่ว่าเอ้าเป็นหยังก็ว่าไปตามพ่อน้องพิมพ์แน่ฝันแม่นๆบ่มาตามดิค่ะมาอยู่ทางเดียวก็บ่เห็น
ครับบ่ว่าง
เพราะว่าอาจจะน้องพิมพ์อาจจะไปรับงานเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
คือนี้ก็ไปฮอดคุณบ่ค่ะวังสามหมอวังหยังคุณบ่
แม่นครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
ไป แม่นครับ บักสองล้อนี่แหละครับ
ไกลเติบอยู่เด้ค่ะบ่แปร
เทิงรู้ตนนาคน้อย
100 โลบ่
แม่น
ประมาณนี้แหละจ้ะ
เนาะ
มันนางน้อยนะว่านางรำที่แย่ที่สุด
รู้ไหมพ่อกับแม่น่ะ น้องพีมเป็นนางรำที่แย่ที่สุดเลย
เพิ่นเว้าน่ะเพื่อน
แนวทาง
เราจะได้
ก็ได้ขี่
คุพระ
โตนเนาะ
รถใหญ่อะเนาะ
แนวทางคุพระ
โอ้ย
ที่ดินเขาตาเพิ่นเขาเฮ็ดถนนใหม่ดีนะ
แม่นแม่นค่ะโอ้แต่ขี่รถใหญ่ไป
เทิงอีตวน
แดดกะแดด
นี่ก็ เนาะ
ครับ
แดดความ
โอ้ยหันหอนตลอด
เก่งเนี่ยล่ะเนาะโอ้ยหลานน้อยก็
จ้ะ
เป็นนางรำที่แย่ที่สุด
เก่ง เก่งแล้วลูกเก่งแล้ว
บ่มีรถขี่นำหมู่บ่ล่ะ
มื้อนี้ก็บ่มีหยังแล้วก็สิมาถามแหล้วว่าพ่อน้องพิมพ์ฝันหรือยังเนาะ
ก็ฝันอยู่ครับ ฝันอยู่
ทีม
แต่ว่าสิให้แปลเป็นแนวทางอิหยังจังใดเดี๋ยวพ่อน้องพิมพ์สิอธิบายจับต้นชนปลายให้
ค่ะ
คันพี่น้อง FC เห็นเป็นแนวทางแบบใดก็คอมเมนต์มาเบิ่งตีช่วยกัน
ตีซอยกันเนาะค่ะ ค่ะ
กับฝันคือยังแม่น้องพิมพ์ฝันนี่แหละ แต่ว่า เป็นผู้หญิงผู้ชายใส่ชุดขาวคือยังคนไปจำศีลอยู่วัดนี่
อืม
เต็มพระลานนี่เลยนี่เต็มพระลานหน้าศาลปู่ย่าเฮา
อืม
ไอ้โตผมก็ยืนอยู่นี่แหละ
ค่ะ
ค่ะ
พอยืนเบิ่งเขาเจ้าพากันมาเอาบุญมากินข้าวกินน้ำซ้ำปลานี่ มีผู้เฒ่าผู้หนึ่งถามเฒ่ากินเนื้อบ่ว่าซั่น
อืม
ไม่กินแล้วกันให้กินครับก็ได้กินน้ำเพิ่นหลายว่าในความฝัน
ค่ะ
ครับ
โอ้ยคนขนลุกอยู่บ่เศร้าอยู่
การกินเนื้อบ่ติ
แม่น แต่ลักษณะคันพ่อน้องพิมพ์ฝันลักษณะแบบนี้ได้กินเนื้อเลือดตกยางออกได้ของอยู่ของกินนี่
เข้า
แม่นเล่นบ่ค่ะ
แม่นบ่
ผมจะเว้ามาตลอดครับตั้งแต่ทางช่องมาเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังนี่การฝันลักษณะแบบนี้คือ 85% ถึง 90
เข้าตรง
แต่ขนาดบ่ได้กินเนื้อบ่เห็นเลือดมันนั่น93มันยังออกตรงๆเนาะ
ขนาดบ่ได้กิน ก็ยังออกเนาะ
กับปิ่ง ปิ่งกัดขา8
<laughs>
5 2งวดติดมื้อนี้ค่ะเนาะงวดนั้น
แม่นครับแม่นครับ
2งวดติดๆเลย
ครับแต่งวดที่ผ่านมาวันหนึงนี่ถ้า
สำคัญอยู่เดะ
เลขธูปนี่ถ้า แนวทางบักมวยกลมออกเป็นเลข9นั่นติบ่แม่นเลข8นั่นติ ได้หลายล้านครับผู้แม่อุปถัมภ์
ค่ะ
อืม
แต่ว่าก็มีพี่น้อง FC ไทยในบ้านได้หลายอยู่
นั่น
อืม
แล้วก็ผู้อุปถัมภ์น้องพิมพ์อยู่ในเมืองหนองหานครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็ให้ค่าขนมน้องพอได้กินเนื้อย่าง
อืม
นะครับ
พร้อมออกทั้งบนทั้งล่างเนาะหัวเมื่อกี้นี่
แม่นครับ
โอ้ผู้ใดถืองวดต้อง
ให้ 973 ออก873เลยอู้เกือบแตกสามตัวเลย
ได้หลาย
วันนี้แม่อุปถัมภ์อยู่ต่างประเทศอยู่สวิตเซอร์แลนด์มันขอต่อเด้อ
พลาดแต้มเดียว
ค่ะ
ค่ะ
แม่สิกลับบ้านสงกรานต์แม่สิไปหา
อืม โอ้ได้ซื้อสุดให้ย่าแล้วตัวนั้น ฝันเท่านี้บ่ครับพี่
กะ ฝันส่ำนี้แหละครับ แต่ว่าถือว่าฝันดีเด้
แม่นอยู่ค่ะแม่น
ถือว่าฝันดี
ฝันว่าเห็น
ได้เนื้อ ได้ทั้งได้กินเนื้อเด้
ผู้เฒ่าใส่ชุดขาว
ครับเราเพิ่นเอิ้นกินเนื้อกินเสี้ยนเฮา
ปกติพ่อน้องพิมกินบ่คะเนื้อนี่
กินอยู่ครับ
กินอยู่เนาะ
กิน
บัดนี้มื้อคืนมื้อนั้นได้กินน้ำเพิ่นบ่คะที่ฝันโอ้แสดงว่า
กิน ได้แล้วแหละ
เนาะได้แล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้วครับได้แล้ว
อันได้อยู่ได้กิน
ค่ะ
แต่ให้พ่อน้องพิมพ์แปลเป็นแนวทางแบบใดติหนึ่งพี่น้องเฮาลองใส่วินิจพิจารณญาณเบิ่งดีๆนะครับเด้อผู้เฒ่า เต็มเลยล่ะใส่สูทขาว
เก้า
นี่
เต็มเดิน เต็มเดินค่ะ
แล้วโต ผมนี่เป็นห้า
ผู้เฒ่าก็เป็นเก้า
ผู้เฒ่าเป็นเก้า
อืม
เอิ้นผมกินเนื้อ
เนื้อกับหนึ่ง
หนึ่ง
เนื้อหนึ่ง
กะติ
แล้วมันเลขมันอยู่ในกงกรรมกงเกวียนของฝันแม่น้องพิมพ์แต่ว่าผมบ่ทันได้บอกสู่แม่น้องพิมพ์ฟังนี่ แต่ว่ามีเลขมักส่วนตัวนี่มีอยู่4หางบ่ต้องกลับเลยเลข4หางนี่
อืม
เอาบาดนี้
เอ้าของว่าบ่รู้สิจดให้ FC บ่มื้อนี้
จังเลยบาดนี้
ครับผม มี57
นั่น
57โอ้57ค่ะ
ครับผม09
09
91
91
50บ่ต้องกลับเด้อครับพี่น้อง
ไม่ต้องกลับเอาตรงๆไป
เอาตรงๆ
ครับ
เลยเนาะ
ค่ะ
สุดปกติบ่เคยเห็นพ่อน้องพิมพ์เว้าจังซี่เด้ค่ะบ่เคยบอกว่าเว้าซื้อบ่ต้องกลับเด้อเที่ยมีแต่บอกว่า
ครั้งแรกครับพี่น้องโอ้ยขนหัวลุก
ค่ะ มีแต่บอกว่าให้ตีเอาตีซ้อยกันเนาะค่ะแต่งวดนี้
ค่ะ แม่นค่ะ
จับให้เลยค่ะ บอกว่าไม่ต้องกลับ
ค่ะ
บ่ต้องกลับพี่น้อง
ค่ะ สุดยอด แต่ก็แปลกที่ตั้งแต่ยางเขามาไกล
นี่ครับพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเบิ่งใส่
กกขามค่ะ
คนลุกงามเงียบงาม
กันครับนี่
เออ
เงียบมา
บ้องคน
ครั้งแรก ที่ผม
บ่
บ้องค่ะ
อยู่นี่ครับ
คนแขน stand up ค่ะ
เดี๋ยว
ขนหัวลุก
สอบเบียร์หัวก็มาครั้งแรกดิ
บ่แม่นขนแขนนะขนหัวค่ะ
พุ่นน่ะลุกยาวๆพุ่นน่ะพุ่น
พี่ฟังงอนมันน่ะเนาะ
สอบเบียร์มาครั้งแรกเบิ่งคนขน
น่ะเบิ่ง พุ่นน่ะ พุ่นน่ะเบิ่งพุ่นน่ะ
เบิ่งค่ะตุ้มค่ะบ่แม่นล้อเล่นดิ
อืม
หนูก็ยางเข้าไปใกล้กกขามยามใดเป็นหยาบหยาบโลด
อืม แม่นบ่แม่นหล่อแหล่เด้อค่ะของจริง
อีหลีค่ะ
ขนลุกหยาบหยาบ
นี่เรื่องจริงครับบ่ต้องกลับเด้อพี่น้อง
ขนหัว
เอามาบางนึงหันไหมพอน้องพิมพ์
บอกถึงยามใดขนลุกยามนั้น
ครับ
อันนี้ก็จะปาฏิหาริย์ก็ได้บ่ผู้นักขายขี่รถไกล
เอ้าแต่ว่าเห็น
ตรงกันว่าเลข
เอ้า
37ออกแล้วเหลือ90นะคะ
แม่น 790
เอา
ไหนมองดูโคตรบ่
อืม
กดกิ้งกำลังสิลูกอีกแล้ว
ขี่กายไปพุ่นตั้งไกล
เอาจังไหนเฮาก็ว่าเดี๋ยววายกำลังสิโทรหาแม่น้องพิมพ์ว่าเอาตกลงทางแว่เพิ่นอ้อมหัวบ่ว่าซั่น
ครับเพราะว่าผมสังเกตเห็นรถคันขาวนี่ก็คุ้นๆอยู่รถ
ค่ะพุ่นเลยไปพุ่นไหมค่ะ เมื่อกี้นี่
แมน เพิ่นขึ้นเลยเนาะบ่เคยมาผม
พ่อแม่หาทางเขา
เดี๋ยวเห็นแต่ว่าบ่เห็นทางเดียว
เห็นแต่เรือน
ค่ะ
แต่บ่เห็นทางเข้า
อืม
มันมาแลนแล้วอ่ะ
นี่แหละครับ
นี่ตัวเลขที่พ่อน้องพิมพ์จำไหมเนาะ
ขอบอกบุญพ่อแม่พี่น้องเด้อ
ปานนี้ 9951เอามาได้ปะค่ะ
เป็นแนวทาง
ที่ว่าผู้เฒ่าเก้าพ่อน้องพิมพ์หาเนื้อหนึ่งบ่
ครับ
เขาเขียนสามตัวลงได้อยู่เนาะค่ะเนาะ
เอาเขียนเลยครับเขียนเลยครับ
951 เนาะ
สามตัวชุดเดียวค่ะ
ค่ะสามตัว
ก็คืออยู่ในว่องนี่
แมนครับ
มีเบิดเลยเนาะ
ซ้ำตัววินเนาะ
ค่ะ
แมนครับ
ซ้ำวินให้แล้วเด้นี่
ครับผมอาที่ผมเวียนให้นี่คือว่าบ่ต้องกลับนี่แล้วแต่พี่น้องจะพิจารณาเอา
นี่
ค่ะ
พี่หางนี่มั่นใจตัวใดเป็นพิเศษบ่ค่ะ ชอบแบบชอบส่วนตัวอีหลีใช่ไหมคะ
09กับ50ครับ
นั่น
วงกลมแดงเลยเนาะ
ครับ
นี่มา
หางเดียวสองหางโต
ตรงกันกับเลขน้องพิมพ์จุดถูกพอดีเลยเนาะ
แม่นค่ะ แม่น
950นี่เนาะ
ค่ะ
นี่
เอา ให้ปังๆเด้อปู่ย่าเอ้ยให้
งามงาม
FC เพิ่นได้มีเงินใช้
กะให้ FC ตีซอยกันน้ำเนาะที่ว่าพอน้องพิมพ์ฝันเนาะค่ะ
ครับ
หาบางคนเพิ่นตีถือข้อสามตัวตรงพุ่นเนี้ย
ได้หลายคนอยู่ครับ
บางคนก็เห็นตีเป็นพ่อน้องพิมพ์นี่บ่แม่นหาซื่อๆเด้อค่ะไอ้แม่ยังหนูผู้ชายหาบ่หากับหกจังซี่เด้
ครับ
เนาะ
ผู้ชาย5 6
ค่ะ
แต่ว่านี่เป็นหยังคือมั่นใจครับติ เพราะว่าหนึ่งคันได้ของอยู่ของกิน เลือดตกยางออก คำว่าได้ของผมนี่ส่วนตัวของผมความเชื่อส่วนบุคคล
ค่ะ แล้วก็ได้กินเนาะ
ค่ะ
คือว่าผมว่าอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็ยังยกตัวอย่างที่ว่าผมฝันเรื่อยๆมาที่ทางช่องได้เฮ็ดคลิป ให้พี่น้อง FC เฮาเบิ่งใส่วินิจพิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
ที่ผ่านๆมายกตัวอย่างปิงกัด
ดึกลงล่าง
เลือดตกยางเด็กลงล่าง
ค่ะก็ออก85ล่างอีหลี
บูชากล้วยน้อย
สามหวี
สาม
สามเครือสามเครือ
สามเกลือเนาะ
สามเครือ
เอาเป็นหยังคือบ่ไปเบิดเอาไปหยังเขี้ยเดียวซุ่มเครืองามหยังคือบ่เอาพอสิให้นี่เอาไปเบิดเลยทั้งสามเครือนี่
สามเกลือ 93
เก้า
93ครับพี่น้อง
ค่ะ
ถ้าแม่งอยู่
งวดนั้นที่เขาสัมผัสกันอยู่ดงนะเพื่อนเนาะ
ตรงหน้าเพื่อน
แมนครับ
ค่ะที่น้องพิมพ์ไปล่ำ
นั่นน่ะ
ครับ
ไปล่ำถวายเนาะญาตะเคียนแมันบ่
ครับ ครับก็ยังอยู่นี่คือกันพุ่มปูญาเฮานี่ คัน ที่ว่าฝัน 2-3 คืนซ้อนถ้าเป็นงวดใด สิเป็นละเมอเว้านี่ งวดนั้นนี่ชัดเจนมากเลยยกตัวอย่างเอื้อนไปเอาน้องกินเพิ่นนี่จับปลาได้ของเสีย
ค่ะ
งวดนั้นก็จับปลาได้ของให้หาตัวเอา8 หาเอาเอื้อนไปถือเสียมไปก้นปูก้นปลาก็ได้อีก
ที่ ค่ะ ที่โทรบอกเด้อๆกันเนาะที่ว่าฝันว่าที่พี่โอว่าพ่อน้องพิมพ์ละเมอเว้าน่ะว่าซั่น เลขออกมาแม่นตรงๆเลยบอกว่านั่นเนาะ
แมนครับแมนครับ
เอาบัดนั้นก็โชว์ตัวเลขตัวบัดนี้
ครับผม
นี่
เด้อครับหมายเด้อครับเด้อพี่น้อง
เบอร์โทรกลับเป็นเบอร์เดียวกันที่โทรของแม่น้องพิมพ์เมื่อกี้นี้นะคะ
แมนครับ
สามารถโทรติดต่อได้
ตลอด25ชั่วโมง
<laughs>
บ่หรอก24 มันหน่อย
ค่ะ เดี๋ยวแม่ FC ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็สิโทรมาดอกก็สิว่าเอ้า คือโทรบ่ติดเพิ่นก็สิอ๋อแล้วบัดนี้เนาะ
ผมก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางช่องน้ำแล้วก็พี่น้อง FC ยังติดตามอยู่ครับให้กำลังใจน้องอยู่
ค่ะ
นะครับผม สุดท้ายนี้เนาะ ถ้าได้ชมคลิปนี้อยู่พี่น้อง
เดี๋ยว
FC พ่อแม่แม่ FC หรือทางช่องนี่นะครับ
ค่ะ เอา
บุญใดอานิสงส์ผลบุญใดที่พ่อน้องพรีมกับครอบครัวที่ได้สร้างมา ขอให้พี่น้อง FC ทางช่อง ทุกผู้ทุกคนญาติพี่น้องเฮาให้ได้รับเด้อให้จงบังเกิด ให้เฮงๆปังๆสิ่งใดบ่พอสิได้ก็ขอให้ได้ สิ่งใดที่ได้แล้ว ให้จนได้บ่มีหม้องเก็บ
เว้ย
ได้ขึ้นไปเนาะค่ะ
ได้
เอาอีกจักรอบด้วยค่ะอันแบบบ่ต้องกลับนี่ไหม
ค่ำนี่
บ่ต้องกลับเด้อพี่น้อง
นั่น
ไปหน้าอย่างเดียว
สี่หางนี่ไม่ต้องกลับ
ครับไปแต่เหนือบ่ต้องลงใต้
นั่นฟังชัดๆจากปากพ่อน้องพรีมโหลดปกติ
ครับ ครั้งแรก
ค่ะปกติบ่เคยได้ยินแบบนี้
ครับผม
พี่จะบอกตีซอยกันเนาะ
คนหัวลุกว่าท่านเศร้าอยู่
ค่ะ นี่
เอา
เลขก็มีสี่หางไม่ต้องกลับเนาะค่ะ
ครับผม
อันเก้าหาหนึ่งอันหนูเถียงพ่อน้องพรีมตีค่ะผู้เฒ่าก็เก้าพ่อน้องพรีมก็หาฝันว่าได้กินเนื้อเนาะก็เลยตีเป็น
เป็นเนื้อ ครับ
951ค่ะ
ครับ
ถ้าผู้ชมชอบเนาะค่ะ เอา คลิปนี้ตัวเลขก็ได้แล้วความฝันก็ได้แล้ว ก็จะรบกวนพ่อน้องพรีมตอนนี้ตัวบัดนี้
ครับผม
ย้ำไม่ต้องกลับค่ะ
ครับผมไม่ต้องกลับครับ
<laughs>
ขึ้นแต่เหนือบ่ต้องลงใต้
ค่ะ ค่ะขึ้นเหนือไม่ต้องลงใต้เนาะค่ะขอบคุณพ่อน้องพรีมหลายๆค่ะ
ครับ ครับ